บ่ต้องกดมันบ่
มา
ตาม
สวัสดีครับ เราวันนี้พบกับผมฮอนเพื่อนกันนะครับ กับช่อง YouTube อีสานไงจะไปไหมล่ะ
รถมา
เที่ยวอีสานนะครับ
รถมาหอนรถมา
วันนี้ผมพามาเที่ยวอีสานนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดหนองคายอำเภอศรีเชียงใหม่ อยู่วัดผาตากเสื้อนะครับ บ้านผาตั้ง เป็นอำเภอสุดท้ายนะครับ สุดเขตของจังหวัดหนองคายนะครับติดแดนจะเป็นจังหวัดเลยนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นประเทศลาวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู วัดผาตากเสื้อนะครับเขาจะมีแลนด์มาร์คของเขาก็คือเป็น ทางเดินเป็นกระจกใสลงไปในยื่นไปในหน้าผา นี่วิวสวยมากนะครับ ใครมาหนองคายต้องมานะครับ มุมนี้ คือจบจริงๆครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่